สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาพากันมาแต่ใส่อีกแม่ลูก
สวัสดีจ้าทุจ้ากันทุจ้ากันทุจ้า
ลูกจากกันแล้วลูก
ทุจ้า จ้าแล้วลูก
มานะ เฮ้ยแล้วแตะมือ
ไม่ได้สนใจ
แล้วแตะมือเนาะนั่นเอา
นะ
<laughs> ทุกจ้ายังเฮ็ดเร็วแท้เอาไหมเอาไหมทุกจ้าทุกจ้า
ทุจ้า
ทุกจ้า เออเอาแม่เฮ็ดให้เบิ่งก่อน
ทุจ้ามาหน่อย
หันมาเบิ่งทางพี่นะ
มาหน่อยทุจ้า
เอาบ๊ายบาย <laughs> ทุกจ้าก่อนทุกจ้าก่อนเมื่อกี้นี่เฮ็ดแล้วพี่น้องเอา
มาค่ะพี่น้องจะมาอันมาจากตลาดกันค่ะไปจ่ายตลาดมานะคะ
อืม
มื้อนี้ก็ไปจ่ายตลาดมานะคะ ไปเอาเงินมาพี่น้องจ้ามื้อนี้มื้อซีซันวันดีเด้อ
เอ้ยเนาะ
สีสีพี่น้องสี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 ซอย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 นำกัน <laughs>
ถ้าเก่าพี่น้องส่งมาให้นั่นคือบ่ออกมื้อนี้คืออยากออกมื้อนี้
บอ อยากออกเออบัตรนี้คือออกตลอดเลยบัตรนี้
เออ
ส่งมายามใดออกตลอดเลยบัตรนี้พี่น้องจ้าอ่าอยากอวดพี่น้องจ้าชอบอวด
<laughs> เออ บ่แม่นว่าอยากอวดดอกอยากให้พี่น้องเบิ่ง
อะไร
อยากอวด
มันมีถังขยะมันก็จะถิ่มลงนี่
<laughs> บ่เดี๋ยวเพิ่นจังสิเก็บเพิ่นว่า
<laughs> อยากอวดพี่น้องจ้าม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 าเบิ่งกันมาเบิ่งใบเด้อ
เอา อ่ามันดีกว่านั้นเด้อเบิ่งแม่ที่อวดหยังอะ
นี่นี่นี่
ถ้าแค่
ไหนเอา
นี่
ว่าอวดหยังเบิ่ง
มาเบิ่งก่อน
นี่
ดู
มันนี่แกลมนี่นี่ไปรับเงินมานี่
นี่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  ให้พี่น้องเห็นน้ำกันนั่นเพิ่นสนับสนุนเฮามีพี่น้องเพิ่นว่าบ่มีคนหัก
นี่ นี่ค่ะ
อันนี้เพิ่นอยากให้เห็นให้ให้รู้ว่ามีคนหักอยู่ดอกพี่น้อง
อ่า อ่าผู้ใหญ่ใจดีหายไปเบิดค่ะแต่ยังอยู่ยังคือเก่าค่ะยังคือเก่า
<laughs> เออ เออนะเอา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 
อ่า เอ่อขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณป้าโมด้วยค่ะขอบคุณแม่โมด้วยค่ะเป็นของขวัญ
แอ น
ของขวัญวันเกิดย้อนหลังของบ่าวเพชรอันนี้คือเพิ่นให้บ่าวเพชรเพิ่นให้ลูกเพชรเพิ่นพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณแม่โมเด้อ
ครับ อืมขอบคุณ ขอให้แม่โม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
โอ้ ยแม่โม
เนาะผู้เบิ่งก็ได้
สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสิ่งนั้นเด้อค่ะเด้อขอให้รวยรวยรวยอยู่แล้วก็ขอรวยกว่าเดิมเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้
เออ เออ เออเห็นป่ะ <laughs>
อค่ะ นี่ไงคะเนี่ย
นี่เอา
ไปรับมาแล้วอ่ะนับอีกพี่น้องจ้า
เออ
นับอีกนี่นะคะไปเอามาเมื่อเช้านี่นี่นี่พี่น้องเงินแม่โมฝากมาให้นี่พี่น้องก็นะ
เอาเอาเอา
เฮ้ยชื่นใจ
<laughs> เออ
พี่น้องดีใจน้ำมนต์วาจาค่ะดีใจ
เออ
อันตัวเงินนั่นน่ะตัวเงิน
น้ำมนต์กับอวยพรน้ำมนต์ในเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวบอด
เนี่ย เป็นเงินเป็นเงินสองหมื่น
โอ้นี่สอง
หนึ่งพัน
สองหนึ่งหมื่นพันเลย
เพราะว่าสองหมื่นหนึ่งพันสามสิบสี่บาทนี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เออ ครับ <laughs> ซื้อหยังมาสู่ปู่กินน้ำเด้อ
สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะคะเด้อ
โอ้ขอให้
อ่า
ธุรกิจเพิ่นรุ่งเรืองขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกว่าเก่า
นี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝากมาเป็นเงินยูโรนะคะเนาะหกร้อยกว่ายูโรหกร้อยสิบสามสิบสามยูโรมั้ง
ครับ ให้มาซ้ำนี่ก็
นั่นแหละแล้วก็เป็นเงินบาท
ให้ได้ขึ้นหลายกว่าเก่านะแม่เนาะ
อาจ้า จ้ากันลูกคุณจ้าคุณย่ากัน ย่ามองกัน
จริงๆเพิ่นให้มา ทุกเดือนแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ออกซื่อๆครับ
ใช่ให้ทุกเดือน
ออกแน่บ่ออกแน่ครับผม
บัดนี้ก็เลยอันขออนุญาตเพิ่นให้ออกออกสื่อได้บ่
แม่น เพราะว่ามี
เพิ่นว่าจัดไปเลยค่ะ จัดไปเลย
ว่ามีพี่น้องพิมพ์มาบอกว่าขี้ตัว
แม่
<laughs> ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งเออ
นะคะ
โอ้
เออ
ขอบคุณหลายๆบางเทื่อเพิ่นก็ส่งเป็นมณี
เออ
เอ้ย
แกบางเทื่อเพิ่นก็
แม่น
โอ้ย
ส่งเขา
ส่งเข้าให้เลย
คนจะคนนั้นคือกินเอา
เขาธนาคารพี่น้องจ๋า
คนนั้นคือเอา
เบิ่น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 
โอ้ย
เบิ่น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 
โอ้
ไม่ได้เดี๋ยวมัน
เอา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 
ของหนูเหรอของหนูเหรอ
จะปลิว ของหนูแหละนี่นี่แหละนี่แหละร้านเหม่งอ่ะเก็บแม่เก็บอ่ะอันนี้ไปด้วย
<laughs> เอาให้เด้อบัดนี้กวนแม่เด้อบัดนี้
กูมีใส่เอาโอ้โหบูจักเลยว้าว
เอาว่าเอาบ่มึงบ่เอาบ่เอาได้
<laughs> เออ
บูจัก
เอาทีมเร็วเดี๋ยวบ่มากันนั่น
บูจัก อืมจะ
จิ้มเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อก็ขอบคุณ
<laughs>
โอ้ย
ขอบ
พี่โม่เน่คนฝากเป็นของขวัญวันเกิด
ครับ เอาขอให้แม่โม่เนี่ยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
ขอบคุณลูกหลานเด้อขอบคุณเด้อ
ขอให้ธุรกิจ
ขอบคุณ
รุ่งเรือง
อาให้คุณปู่หนึ่งพันบาทไว้ใช้
ให้ครอบครัวมีแต่ความสุขเด้อครับ
คุณปูมา มาชมก็ได้เงินมา
นะ
<laughs>
เออเอาให้มาหน้าเอาให้ปูดู
อาให้ปู่ให้ปู่ไว้ซื้ออัน
เอา
มาหน้า
ขอให้
ซื้อกิน อืม
ครอบครัวพี่โม่มีความสุขเอามะนาวให้ปูบัดนี้
ใช่อันนี้ลูกให้คุณปู่ ให้คุณปู่ค่ะ
มาหน้าให้ปูดู
ให้ปู่หนึ่งพันบาทนะคะ
ไอ้บนโน้นโอ้ยหอมอีกขนาดจะไม่หอมเลยลูก
ให้ปู่ให้ปู่ไม่ต้องไม่ต้อง
หอม
<laughs>
มา
ให้ปู่
ให้ปูให้ปูกันแล้ว
ให้ปู่
เอาเอาเอาบัดนี้พี่น้อง
ให้ปู่ไว้ซื้ออันซื้อข้าวต้มขนมกินเด้อปู่เด้
<laughs> เออ
อ นี่ให้ปู่
เออจะเอาเอาเอามาให้
เอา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 
เอ
เอาเอานี่เอาเอานี่บนเอานี่เอานี่บน
จ้าจ้าเย้ เย้
โอ้ย
<laughs>
เอานี่เอาบนเออเอาในกระเออเอาจะเอาดูจ้าเร็ว
ทุจ้าทุจ้าเร็ว ทุจ้า
โอ้ยโอ้ย
ทุจ้าคุณปู่กันทุจ้าทุจ้าคุณปู่กันนั่นน่ะไอ้จ้า
ดูจ้ากัน
ทุจ้าแม่ทุจ้าเร็ว
นี่ค่ะ
ขอบคุณแม่มัวเร็ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ
โอ้ย
โอ้ย
้ย
ศูนย์ระบาดศูนย์แล
อารวาส้
วเอาแล้วเอาแล้ว
อารวาสแล้ว
เอากระดาษ
เออ
ลิงกังหน่อยอารวาส
ไปว่าเอาแล้วบาด
เออ
แล้วพี่น้อง เอ
<laughs> ระวังเด้อ
อเช็ด เช็ดคุณ
เนื้อว่าพาไปขึ้นกองขยะได้บาดเนี่ยเพราะว่าขึ้นไปกองอาหารได้บาดเนี่ย
เช็ด <laughs>
อืมไปไป
เออ
ขึ้นกองอาหารไป
พี่น้องจ๋ามามาเบิ่งกัน
เอา โอเคมาเดี๋ยว
ว่าเราจะได้อะไรบ้างต่อไปนี้นี่นะคะ
มียังแม่มาเนี่ย ครับผม <laughs> ไหน
มันก็ไปได้กระเทียมกระเทียมหัวเล็กนะ
นี่คือกระเทียม
ใช่ค่ะห้าสิบบาทอันนี้นะกระเทียม
นี่แหละกระเทียมแซ่บนะกินกับห่อสมนะแม่เนาะสมงัวสมนั่นสมนี่
แมนแมนแมน นี่ค่ะ แล้วก็ได้อันครีมอาบน้ำให้อีลามานา
อืม
พี่น้อง แล้วก็ได้น้ำจิ้ม
นี่มันยังนี่
น้ำจิ้มอีกอย่างอันนี้
ใส่มาพออ่านในอันนี้เขาเรียกน้ำจิ้มซันซอสป่ะพี่น้องเนี่ย
อืม
ซันซอส
<laughs>
อ่ะสุกี้อ่ะโอเคสำนีพอ
แล้วก็
อันนี้ยาสีฟันสาวว่าสันเด้อ
เชอ ใครปากเหม็นก็แปรงได้เลยอันนี้ดับกลิ่นปากได้พี่น้อง <laughs>
<laughs> เออ
ผู้ใดปากเหม็นล่ะปาก
ครับ
ปากเหม็นปากเน่ารักษาได้เด้อพี่น้อง <laughs> ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ได้โอ้ยมีฟักทองซื้อ
บักอือ
มาอื้อเอาไว้
บักอือหรือว่าฟักทอง
เอามาไว้
<laughs>
ให้มานาพี่น้อง
ครับ
อันนี้ของมานาเด้อนี่เอามาไว้ต้มให้มานากิน นี่แครอทฟักทองแล้วก็พริกพริกในของผู้ใหญ่เด้อค่ะเด้อบ่แม่นของมานาเด้อจ้า
อืม อืม <laughs>
ค่ะแล้วก็ได้กุ้งหนึ่งกิโล
โอ้นะขอดูหน่อยครับ
บะ
ขอดูหน่อย
บ่าวเพชรว่าไม่ได้กินตำกุ้งสดหลายวันแล้ว
ใช่ นี่เด้อซื้อมาเด้ออย่าสบายหลักในบ่อเด้อ
หนึ่งกิโลค่ะอันนี้โลละร้อยแปดสิบบาทนะคะ
<laughs> ครับ
โอ้โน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 อย่าอาละวาดอย่าอาละวาด
<laughs> เอาแล้วเพิ่นเครียด
อืม
เพิ่นเครียดอย่างเนาะบัดนี้เพิ่นจะไปโยนบักแตงแม่ที่หมดแล้ว
อ๋อ
<laughs>
เอาเกียร์ให้เพิ่นเนาะ
โอ้ <laughs> โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเพิ่นเอาเงินในปูแล้วปูเอาเกียร์ขึ้นให้เพิ่นโยนบักแตงแม่ที่หมด
เอาเกียร์เปลี่ยนนั่น
อ๋อเอาให้ปูลูกเอ้ยเอาให้ปู
รถ <laughs> รู้จักเงินแล้วเด้เนาะเด็กน้อยซ้ำนี้ก็ได้
พูดหลายถ่อ
<laughs> เอาโอเค
จ้า ผู้จ้ากันผู้จ้า
โอ้ปูว่าให้เพิ่นก็จ้าเพิ่นพี่น้อง
ผู้จ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เด้อพี่น้อง
ผู้ใหญ่เมื่อวานนี่เมื่อวานไปฉีดอันบ่เผ็ดบ่ให้ฟังเมื่อวานโอ้แม่แม่เมื่อวานนี่ไปฉีดวัคซีนเนาะอันเด็กน้อยสองขวบมาฉีดพร้อมกันมาหน้าโตใหญ่กว่าเนาะแม่เนาะว้าโอ้
โอ้ยสไลเดอร์
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร
มา
มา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 เอารีวิวให้มันแล้วบัดนี้
เพียงโอ้เจ็บจะให้แม่เป่าให้เอาแม่เป่าให้เพียงโอ้ยหายหายเพียงหาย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 โอ้ยหายแล้วค่ะหายแล้วค่ะแล้วก็ได้หมักแตงหนึ่งกิโลค่ะยี่สิบบาทหมักแตงอ่อน
เออเป่าให้เป่าให้ <laughs> ใส่ อืมอุ้ยบักแตงมันจะตำแซ่บแล้วแม่เนาะ
แมนค่ะไปกินกับ
หน่วยยาวๆพอดีเลย
อืมได้หมักแตงหนึ่งกิโลแล้วก็ได้ปลาหนึ่งกิโล
ปลาหนึ่งกิโลปิ้งก็ได้ทอดก็แซ่บ
แล้วให้เป่าให้เป่าจิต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 โอ้จิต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 แล้วก็ได้ขนมขนมไส้ฟักทองนะคะ
ตอนไปตลาดฝากไว้น้ำปูเนาะแม่เนาะ
เนี่ยพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้บัดนี้
ไถ
โคตรเยอะเลย
อันนี้หน่อไม้ที่เขาเจ้าต้มเขาเจ้าดองบ่หรือต้มซื่อๆอ๋อ
ต้มหน่อไม้สดเนี่ยเขาต้มแล้วถุงละหกสิบบาทหนึ่งกิโล
บ่แม่นหน่อบ่แม่นหน่อไม้ดองในถุงแม่นบ่
อันนี้หนึ่งกิโลหกสิบบาทเนี่ยฮ้อนๆทอดจับเปิง
เออแม่นพี่น้องต้มใหม่ๆเลย
อืม หน่อไม้สด
ต้มแล้วมาขายตลาด
แต่ว่าเพิ่นปลูกหน่อไม้เลี้ยงนอกไหม
ครับ
นี่แหละเอาไปกินกับคือสองกิโลร้อยยี่สิบบาทสองกิโลพี่น้องจ้า
ครับ
อ่อนๆเลยหน่อไม้ฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ก็ได้เนื้อ
อ่าเอาที่เด็ดมาเลยที่เด็ด
ได้เนื้อเครื่องนึง
เสียอย่างเดียวไปซื้อที่เด็ดบ่ได้ตับพี่น้องมื้อนี้
แม่นตลาดนัด
อืม
ไปตลาดนัดพี่น้อง
ก็เลยเอาสิย่างนะแม่เนาะหรือจังไดก็แล้วแต่แม่ครัวมุ่นนะครับบ่ไปจับกัดกินรสคนเจียวดีๆ
แล้วก็ได้ผักหอมนี่แหละพี่น้อง
เอ้ยคือทอดไว้อยู่มุกดาหาร
เป็นหอดอยู่สิเมื่อแล้วค่ะสิเมื่อแล้วล่ะ
อืม
แต่บ่เมื่อดอกตอนนี้กินข้าวเมื่อ
<laughs> แล้วแต่อารมณ์
เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็คือมะม่วงสุกกันมาแม่
ไม่ใช่มะปราง
ฮะ
มะปราง
เออมะปราง คือคือบักม่วงน้อยบ้านเฮาแต่
มะปราง
บักม่วงเบาบ้านเฮาแหมม่วงเบาไหม
เก้าสิบบาทนะ
เด้อบาดเด้อ
ครับครับครับ
กูจะไปไหน
เออไปรวดเดี๋ยวพวกผมก็กลับแล้ว
เก็บของเข้าบ้านเขากับเมื่อคือกันแล้วพ่อ
ครับครับพอปูเราสิไปเฮ็ดงานเพิ่น
เอารองเท้าลูกเอาเสื้อลูกเอานมขวดนมลูกมา
ครับครับ ปูก็จะไปเฮ็ดงานเพิ่นเฮาก็สิกลับเฮียนน้อยค่อยรักเฮาแล้วบัด
แม่นค่ะเมื่อละบัดนี้
อืม
เอาพ่อเอาฝาท้ายขึ้นแล้วก็ไปขับรถเมื่อเลย
บูสินั่งนี่ได้ติแม่
แม่น
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาเอากล้องให้เลย
เอาพี่น้องขึ้นรถแล้วได้บัดนี้สิเมื่อแล้ว
เอา ลาพี่ลาน้องเอาเอาเอา
อย่าโยนไหมอย่าโยนไหม
เอาเอา
ซื้อมาให้ใหม่ได้นี่นี่
เอานี่เสื้อเอา
นี่ นี่รองเท้ามาหน้าซื้อใหม่คู่ละร้อยเลยพี่น้องเอ้ย นี่
เอานี่ไปเล่นหน่อยเอานี่เอาเสื้อแม่เนี่ยเอาเสื้อพ่อจะไปขับรถได้มันนี่
เขาเรียกอะไรเนี่ย ไปไปไปเอาขวดนมมา
โอเค
อืม ไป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  ไป เห็นยังนะมานั่งตักมานั่งตักรถจะออกแล้ว จะออกแล้วรถจะออกแล้วพี่น้องไปเมื่อบัดนี้พี่น้องจ้า เมื่อแล้วเมื่อแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณแม่โม่หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ส่งเงินมาให้ลูกให้หลานขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เป็นค่ากับข้าวกับน้ำค่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องจ้าแม่โม่ เพิ่นบ่ได้ทิ้งมนเพิ่น ยังคือเก่าพี่น้องจ้า ผู้ใดว่า เอฟ ซี มนหายไปหนุนนั่นบ่มีผู้ใดหายยังอยู่ในใจเบิดทุกคนพี่น้องจ้า อยู่ในใจเสมอเด้อค่ะเด้อโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายอืม